สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift ช่องรีวิวรถที่ให้ข้อมูลครบจบแบบเข้าใจง่ายพร้อมพาทุกคนไปสัมผัสสมรรถนะเทคโนโลยีและประสบการณ์ใหม่ของวงการยานยนต์ยุคไฟฟ้า และวันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในซีดานไฟฟ้าที่มาแรงที่สุดในปี 2027 กับ BYD SEAL รุ่นใหม่ที่มาพร้อมการอัปเกรดทั้งด้านดีไซน์ ระบบขับเคลื่อนและเทคโนโลยีที่ฉลาดกว่าเดิมเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่คุ้มค่าเกินราคา และตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล BYD SEAL ถือเป็นคู่แข่งโดยตรงของรถไฟฟ้าระดับโลกหลายแบรนด์ และในปี 2027 นี้ BYD ได้ปรับปรุงให้ตัวรถดียิ่งขึ้นในแทบทุกด้าน เมื่อมองจากภายนอก BYD SEAL 2027 ยังคงคอนเซปต์สปอร์ตลักชัวรี่ในสไตล์ Ocean Aesthetic ที่เน้นความโค้งมนและลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ แต่ดีไซน์ล่าสุดมีการปรับให้เฉียบคมขึ้น กระจังหน้าแบบปิดที่รับกับเส้นคมบนฝากระโปรงทำให้รถดูสปอร์ตแบบมินิมอล ไฟหน้าใหม่ที่ใช้เทคโนโลยี LED Matrix ให้ลำแสงที่คมชัดและกว้างขึ้นพร้อมฟังก์ชันปรับอัตโนมัติตามมุมเลี้ยวและผู้ใช้ถนนฝั่งตรงข้าม ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ไหลลื่นแบบ Airflow Design ช่วยลดแรงต้านลมทำให้ประหยัดพลังงานกว่าเดิมล้ออัลลอยแบบ two-tone design ใหม่ขนาด 19 และ 20 นิ้วให้บุคลิกสปอร์ตล้ำสมัย และยังช่วยเรื่องการระบายความร้อนของระบบเบรกด้วย ด้านท้ายของ BYD SEAL 2027 มาพร้อมไฟท้ายแบบเส้นยาวที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมกรอบไฟดีไซน์คล้ายคลื่นทะเลให้ความรู้สึกทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น กันชนท้ายออกแบบใหม่เพิ่มความสปอร์ต และยังมี diffuser เสริมสมรรถนะที่ช่วยลดแรงยกในความเร็วสูง แม้จะเป็นรถไฟฟ้าแต่ดีไซน์ทั้งหมดทำให้รู้สึกถึงความสปอร์ตแบบรถซีดานพรีเมียมแท้ๆ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกคือความล้ำสมัยแบบพรีเมียม ภายในออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้นใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังสังเคราะห์ระดับพรีเมียม soft touch ทั้งคอนโซลและแผงประตูพร้อมไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้มากกว่า 64 เฉดการออกแบบภายในยังเลือกใช้โทนสีแบบ two-tone เพื่อเพิ่มความหรูหรา เบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบสปอร์ตไดนามิกปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น รวมถึงมีระบบจำตำแหน่งที่นั่งสำหรับผู้ขับขี่ ตรงกลางคอนโซลมาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่แบบ 15.6 นิ้วระบบหมุนได้อัตโนมัติทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับการอัปเดต OTA เต็มรูปแบบทำให้ผู้ใช้ได้รับฟีเจอร์ใหม่ตลอดเวลา มาพร้อมการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบ BYDOS ที่ออกแบบใหม่ให้ใช้ง่ายกว่าเดิม มีความลื่นไหลและตอบสนองเร็วขึ้น หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด 10.25 นิ้วให้ข้อมูลครบถ้วนและปรับธีมได้ นอกจากนี้ยังมี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลขึ้นบนกระจกหน้าแบบคมชัดช่วยให้ขับง่ายไม่ต้องละสายตา ระบบเสียงภายในห้องโดยสารใช้ลำโพงระดับพรีเมียมที่ปรับแต่งให้เหมาะกับอะคูสติกของ Seal ทำให้เสียงใสทุกย่าน และยังมีระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active Noise Cancellation ที่พัฒนาขึ้นใหม่ลดเสียงลมและเสียงถนนได้ดีกว่าเดิมทำให้ในการขับขี่รู้สึกเงียบและสบายอย่างชัดเจน ด้านพื้นที่ใช้สอย BYD SEAL 2027 ให้พื้นที่เบาะหลังที่กว้างกว่าเดิมด้วยการขยายฐานล้อ ทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้สบายมากขึ้น มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พอร์ตชาร์จ USB-C ทั้งสองฝั่ง และพื้นที่วางขาที่โปร่งขึ้นช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถูกขยายเพิ่มขึ้นให้จุของได้มากขึ้น เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่ต้องการพกสัมภาระเยอะสำหรับการเดินทางไกล ในด้านสเปค BYD SEAL 2027 มีตัวเลือกแบตเตอรี่และกำลังมอเตอร์หลายรุ่น เริ่มจากกลุ่ม Standard Range ที่ใช้มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังให้กำลังประมาณ 230 แรงม้า แรงบิดสูงตอบสนองเร็วเหมาะสำหรับคนที่ขับในเมืองหรือเน้นความประหยัด ส่วนรุ่น Long Range จะให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้นทำระยะทางวิ่งได้ไกลขึ้นเกิน 650 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน CLTC สำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูง BYD SEAL 2027 รุ่น Dual Motor AWD จะให้กำลังรวมกว่า 500 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ได้ในเวลาประมาณ 3.8 วินาทีเร็วเทียบเท่ารถสปอร์ตระดับซูเปอร์คาร์บางรุ่น ระบบกันสะเทือนเป็นแบบใหม่ปรับปรุงให้รองรับแรงบิดสูงได้ดีขึ้น ใช้เทคโนโลยี Frequency Selective Damping ช่วยให้ควบคุมรถได้ดีเวลาขับเร็ว และให้ความนุ่มสบายเมื่อขับบนถนนขรุขระ BYD ยังใส่เทคโนโลยี Blade Battery รุ่นล่าสุดที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูงและการจัดเรียงเซลล์แบบเซฟพื้นที่ ทำให้รถมีระยะทางวิ่งไกลขึ้นโดยไม่เพิ่มน้ำหนักเกินจำเป็น การชาร์จเร็วรองรับสูงสุดประมาณ 150-180 กิโลวัตต์ทำให้ชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ภายในเวลาประมาณ 25 นาทีถือว่าเหมาะมากสำหรับคนที่เดินทางไกลบ่อยๆ ด้านระบบความปลอดภัย BYD SEAL 2027 ใช้แพ็กเกจ BYD DiPilot รุ่นใหม่ที่มาพร้อมเรดาร์รอบคันและกล้อง 360 องศามีฟีเจอร์อย่างระบบช่วยประคองรถ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินเท้าและจักรยาน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเพียงกดปุ่มเดียว รวมถึงฟังก์ชัน Intelligent Navigation ที่สามารถขับอัตโนมัติบางส่วนบนทางด่วนได้อย่างปลอดภัย ความรู้สึกในการขับขี่ของ BYD SEAL 2027 ให้การตอบสนองฉับไวจากมอเตอร์ที่แรงบิดมาแบบทันที พวงมาลัยให้ความแม่นยำสูงความนุ่มของช่วงล่างถูกจูนมาให้บาลานซ์ระหว่างสปอร์ตและความสบาย ทำให้ทั้งขับสนุกและขับนานๆ ไม่รู้สึกเหนื่อยการควบคุมตัวรถในโค้งดีขึ้นมากจากปีที่แล้วเพราะมีการรอปรับศูนย์ถ่วงใหม่ให้ต่ำลง แบตเตอรี่ที่วางไว้ใต้พื้นรถช่วยสร้างเสถียรภาพในการขับขี่ได้ยอดเยี่ยม โดยรวมแล้ว BYD SEAL 2027 เป็นรถไฟฟ้าที่ครบเครื่องในทุกด้าน ดีไซน์สวยล้ำภายในพรีเมียมเทคโนโลยีล้ำหน้าขับดีและปลอดภัยมากขึ้นแถมยังให้สมรรถนะที่ท้าทายรถยุโรปราคาแพงหลายรุ่น เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าซีดานที่คุ้มค่า น่าใช้และอนาคตยาวไกลอย่างแท้จริง ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆและคอนเทนต์สายยานยนต์สุดมันจากช่องของเรา ขอบคุณที่รับชมครับ